สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีตัดเหล็ก สไตล์เริงชัยคัดแยกครับ ใช้มีดกับค้อนครับพี่น้อง เหล็กมันยาว ตัดให้สั้นครับพี่น้อง นี่ครับ ค้อนตีลงไปครับพี่น้อง ตีลงไปเรื่อยๆ ครับ ข้างหนึ่งขาดแล้วครับ ตีลงไปเลยครับ เคาะตีลงเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ขาดเลยครับพี่น้อง ตัดเหล็กสไตล์เริงชัยคัดแยกครับ ตัดเหล็กสามรุ่นครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็จะหนาขึ้นมาอีกครับพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ค้อนตีลงคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ เคาะตีลงคือเก่าครับ ตีลงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตีเคาะลงครับ ค้อนเคาะค้อนตีลงครับ เคาะลงจนกว่าจะขาดครับ ตัดเหล็กด้วยมีดกับค้อนครับพี่น้อง เคาะตีลงครับ ตีลงไปเลยครับ ตีลงครับ ตีลง นี่ครับ ขาดเลยครับ ตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวที่สามครับ เหล็กก็จะหนาขึ้นมาครับพี่น้อง เหล็กหนาเลยครับตัวนี้ ค้อนตี เคาะลงคือเก่าครับ ตัวนี้ก็จะหนาขึ้นมาอีกครับ เคาะตีลงไปครับพี่น้อง ตีกระเด็นกระดอนเลยครับ ตัวนี้มันหนา มาลุ้นกันครับพี่น้อง มีดสิหักหรือเหล็กสิขาดครับ เพราะตัวนี้เหล็กหนามากเลยครับพี่น้อง เคาะลงครับ เคาะลงตีลงครับ เคาะลงตีไปเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นกันครับ มีดหักหรือค้อนหรือเหล็กสิหักครับพี่น้อง เลื่อนหาตำแหน่งใหม่ครับ ได้ตำแหน่งดีแล้ว ตีลงคือเก่าครับ เคาะลงครับ ตีลงครับ นี่ครับ เหล็กขาดแล้วครับ มีดยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ตัดเหล็กสไตล์เริงชัยคัดแยกครับ หลังจากตัดเหล็กเสร็จแล้วครับพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อยครับพี่น้อง เริงชัยคัดแยก นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วก็จะได้เหล็กประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ